ความลับของคำตอบคือคำถามต่อ
ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะคะ แล้วก็การแสดงที่แสดงกันในห้องโชว์ก็เพิ่งจบลงไป นั่นเป็นกิจกรรมเพื่อความบันเทิงกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ ตอนนี้ผู้โดยสารต่างก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอนของตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับในขณะที่ผู้โดยสารกำลังหลับไหลอยู่นะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายๆชีวิตบนเรือลำนี้นะครับที่กำลังทำงานอยู่เพื่อที่จะทำให้เรือลำนี้สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับเรียกว่าตราบใดที่เรือยังคงอยู่กลางทะเล
ค่ะ
การทำงานบนเรือนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ผมก็ยังทำงานปกติอ่าเข้าเวรผลัดละสี่ชั่วโมงครับ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าในที่สะพานเดินเรือนี่จะมีคนประจำตลอด
ครับจะประจำตลอดเลยอ่า
อืม
มีทั้งหมดสามผลัดผลัดละสี่ชั่วโมงอย่างผมนี่ก็จะเข้าอ่าสองทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็ผมออกเวรไปแล้วก็จะมีเที่ยงคืนตีสี่ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ตีสี่แปดโมง
อา ครับครับ
ก็จะหมุนเวียนไปอ่าทั้งวันทั้งคืนไม่ว่าจะเรือจอดอยู่กับที่หรือว่าเรือวิ่ง
อืมครับอย่างนี้ผู้โดยสารเข้าไปนอนหมดแล้วแต่ว่าที่นี่ยังนอนไม่ได้ต้องมีคนอยู่ประจำ
ครับ ครับก็ยังต้องนำเรือเดินทางทั้งวันทั้งคืนในกรณีที่เรือเราต้องเดินทางไกล
อ๋อครับอย่างตำแหน่งพี่ถ้าอยู่กลางคืนนี่เขาเรียกอะไรนะครับ
ครับ อ่าของผมนี่ตำแหน่งผู้ช่วยต้นหนครับ
อ๋อคืออันนี้คือตำแหน่งในเรือเป็นผู้ช่วยต้นหน
ครับ ฮะ
นอกจากพี่ที่อยู่ในในสะพานเดินเรือนี่รอบๆเรือนี่ยังมีคนเดินอยู่ไหมที่เป็น
อ่าก็จะมียามระวังไฟฮะ
แล้วหน้าที่ของยามระวังไฟนี่คืออะไรครับ
อ๋อคือความรักษาความปลอดภัยแบบบนเรือต้องดูคอยดูแลตลอด
แล้ว แบบลาดตระเวนอย่างเงี้ย
อ่าครับลาดตระเวนมา
แล้ว
คอยดูไฟไหม้น้ำท่วมไฟฟ้าลัดวงจรบ้าง
อ๋อก็คือว่าแล้วเดินกี่จุดเนี่ยเดินเดินเนี่ย
ทั่วเรือมีสิบสองจุด
สิบสองจุดตั้งแต่ชั้น
ครับ ชั้นหนึ่งถึงชั้นหกดาดฟ้า
หนึ่ง ถึงชั้นหกเลย
นะ
อ๋อมันก็หมายความว่ามันก็หมายความว่าเราต้องเดินไปดู เดินไปดูในแต่ละจุดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ๋ออย่างเช่นว่ามีน้ำซึมจากข้างนอกเข้ามาหรือเปล่าถ้าน้ำซึมกับเรือรั่วอะไรเงี้ย
ครับครับ ครับ
หรือแบบตรงไหนมีไฟไหม้อะไรเงี้ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อแล้วตรงไหนอันตรายสุดครับ
ชั้นหนึ่งเพราะมันจะติดน้ำตลอดเพราะมันอาจจะรั่วซึมของน้ำขึ้นมาก็ได้เราต้องคอยดู
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้แบบ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับยังต้องทำงานอยู่เลย
ไม่รู้ว่าไกด์เขาหลับไปหรือยัง เพราะว่าเมื่อกลางวันเขาทำงานกันเหนื่อยมากเลยไปขอเคาะห้องเขาค่ะ อุ้ยกำลังพอกหน้าอยู่เหรอ
กำลังพอกหน้า
หน้า เปิดไฟ นี่ห้องนี้นี่เป็นห้องนอนไกด์ใช่ไหมคะ ไกด์ระดับ ไกด์ที่มีระดับความสวย ล้ำเลิศ
แก่แล้วค่ะต้องนอนข้างบน นอนนอนนอนที่สูง
อ๋อ นี่ปกติจะนอนห้องละกี่คนคะ
ถ้ามาเต็มก็หกเจ็ดคนนะคะ
หกเจ็ดคน
หกเจ็ดคนค่ะ
ห้องนี้นะคะหกเจ็ดคน
ค่ะ
สามเตียง
ด้านข้างล่างสอง
อ๋อข้างล่างสอง
ข้างบนสอง
ข้างบนนี่สองเตียงนะคะ
อ่าอันนี้เตียงหนึ่ง
หนึ่งห้าแล้ว
เตียงเตียงที่หก
อ๋อนี่นี่นี่คือเตียงนะไม่ใช่โต๊ะ
ค่ะสามารถเปลี่ยนแปลงได้
อ๋อนี่อีกเตียงหนึ่ง
ค่ะใช่สิเตียงที่เจ็ดอยู่ไหน
เตียงที่เจ็ด
ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วครับ
เราพรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง
Standby เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงไหนเพิ่งห้าทุ่มเอง
ห้าทุ่มแล้วค่ะ เป็นกฎของไกด์ห้าทุ่มต้องหลับทุกคน
ทำไมเขาถึงต้องให้นอนห้าทุ่มด้วยล่ะคะห้ามเกิน
เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานนะคะมันจะมีดำน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นร่างกายเราจะไม่ไม่สามารถดูแลลูกค้าได้
แล้วนานๆกลับบ้านทีไม่คิดถึงบ้านเหรอคะ
ก็คิดถึงค่ะ
เหรอแล้วนอนบนเรือกับนอนที่บ้านเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ
ไม่หรอกค่ะเรือก็เหมือนบ้านที่สอง
เหรอคะเหงาไหม
ไม่เหงาค่ะเพื่อนเยอะมาก
ครับห้องผมห้องนี้ครับเป็นเป็นห้องพัก
พี่นอนอยู่นี่นะ
ครับ
วันนี้นอนคนเดียว
ครับจะนอนคนเดียว
เจ้าหน้าที่คนหนึงก็นอนคนเดียวเลยนะ
คนเดียวแต่ถ้าเป็นระดับลูกเรือระดับล่างๆนี่ก็จะเป็นสองคนต่อหนึ่งห้อง
นี่ห้องนี้ก็เล็กๆนะครับนี่มีมองนี่ก็มี อ่างล้างหน้าอยู่อ่างหนึ่ง มีพัดลมอยู่ตัวโอ้นี่จานชามก็ยังอยู่นี่ห้องพี่ก็เหมือนเป็นบ้านเลยนะครับ
ครับ
อืมของเขาของผู้โดยสารนี่เป็นโรงแรมของเรานี่เหมือนเป็นบ้าน
ครับ
แล้วอย่างนี้อยู่อย่างนี้เดือนหนึ่งอยู่กี่วันครับเนี่ยอย่างนี้
การทำงานนี่เดือนหนึ่งเราจะได้พักห้าวันแต่ว่าการทำงานของเราจะไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีวันนักขัตฤกษ์อะไรครับ
ผมก็เหงาเหมือนกันนะพี่นานๆแบบกลับบ้าน
ก็มันก็เหงาก็เลยจำเป็นจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นสิ่งบันเทิง
อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
มันรับได้เหรอ
อ่าก็ได้เฉพาะตอนที่เรือเข้าเทียบท่าอะไรที่ใกล้ๆแต่ว่าถ้าวิ่งออกไปไกลๆบางทีมันก็รับไม่ได้
แสดงว่าชีวิตก็เป็นคนเรือเลยนะพี่มีบ้านเป็นเรือ
ครับ
อ่า มีเรือเป็นบ้านไม่ได้มีบ้านเป็นเรือมีเรือเป็นบ้านนะ
ครับ
เช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เรากับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆจะใช้ชีวิตกันอยู่บนเรือครับใช่แล้วครับแล้วเช้าวันนั้นก็คือวันที่เกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดเข้าหาฝั่ง
เหตุการณ์เริ่มประมาณ สิบโมงเช้า ดาและนักท่องเที่ยวอยู่ที่เกาะมาหยา ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆน้ำก็ลดลงแล้วก็มีคลื่นซัดเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทุกคนรีบวิ่งหนีขึ้นเขา ตอนนั้นมีเรือเล็กของทีมงานอยู่กลางทะเลด้วย แต่ว่าโชคดีที่วันนั้นไม่มีใครเป็นอะไร
ส่วนที่สะพานเดินเรือขณะนั้นมีวิทยุขอความช่วยเหลือมาจากเรือเล็กๆลำอื่นๆนะครับ กัปตันรู้ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น แต่ตอนนั้นยังไม่มีรายงานนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นอกจากจะฟังข่าวจากทางวิทยุเพียงอย่างเดียว ส่วนที่ชั้นสามก็มีเรือเล็กนำนักท่องเที่ยวที่จมน้ำมาขอความช่วยเหลือครับ
ที่มีคลื่นใหญ่เข้ามามันซัดเข้าหน้าหาดที่พีพีคือเรือลำที่เขามาส่งคนที่เจ็บเนี่ย เขาบอก อืมเพราะรีสอร์ทมัน เข้าไม่ได้เลย เพราะคลื่นมันซัด
และหลังจากนั้นนะครับพอมีรายงานข่าวจากโทรทัศน์ว่ามีคลื่นยักษ์ถล่มที่ภูเก็ตบรรดา
รีสอร์ทเละเทะหมดเลย
ไม่ได้มีการประกาศเตือนล่วงหน้าและเมื่อเกิดเหตุดังกล่าวจึงทำให้เกิดการอพยพอย่างอลหม่าน
นักท่องเที่ยวและก็ลูกเรือต่างก็ทยอยกันโทรแจ้งข่าว ให้กับญาติและครอบครัวได้ทราบนะครับว่า ตัวเองนั้นยังปลอดภัยดี
คุณผู้ชมคอยติดตามความ
ในที่สุดเรือก็พานักท่องเที่ยวกลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ลูกเรือยังคงใช้ชีวิตบนเรือต่อไป ไม่มีใครรู้ว่านั่นเป็นการออกทะเลอันดามันครั้งสุดท้ายในฤดูกาลนี้
เจอกันเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันนะครับเรืออันดามันปรินเซสก็ออกสู่ท้องทะเลอันดามันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ออกไปในฐานะของเรือท่องเที่ยวแต่ว่าออกไปเพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับรวมถึงนำนักดำน้ำจำนวนเกือบร้อยคนนะครับเพื่อลงไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นใต้ท้องทะเลแต่ก็โชคดีนะครับที่ว่าทรัพยากรใต้ทะเลของเรานั้นได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับสำหรับฤดูการท่องเที่ยวที่ชายฝั่งอันดามันในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเรืออันดามันกับลูกเรือคงหยุดไว้ชั่วคราวก่อนนะครับจนกระทั่งธรรมชาติและทุกสิ่งทุกอย่างถูกฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพปกติครับหลังจากนั้นเรืออันดามันก็คงจะกลับไปทำหน้าที่เรือสำราญได้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
หลังจากที่ตามหาต้นทางและปลายทางของหลายๆสิ่งมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงคิวของกบนอกกะลาบ้าง
เพียงทางเส้น
กว่าจะถึงวันนี้กบออกนอกกะลาได้ยังไงค่ะ ไม่ไหวเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการกบในกะลาเป็น
กบนอกกะลา
อ๋ออ๋อ ติดตามตอนกว่าจะเป็นกบนอกกะลา